สวัสดีชาวเกมเมอร์ครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับเกมหัวโล้นร้อนแรง part ที่ 7 นะครับ กับอาเจน47 ของเราวันนี้หัวโล้นร้อนแรงของเราจะมาทำอะไร ครั้งที่แล้ว fail ไป ก็ปล่อยมันไป <laughs> เฮ้ย ลืม ลืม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 ไปตึ๊บเกือบไปครับ เราต้องเท่าให้ทันครับ อย่าให้กล้องวงจรปิดเห็นเราด้วยนะ นะครับมา เราเริ่มกันเลยตื้อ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  โอ้โห ยิ้มฟันเนี่ยยิ้มฟันเนี่ยโอ้ยคราวนี้ไอ้นี่ไม่ยิ้มละ ปกติมันยิ้มครับ
Good evening, sir, and welcome. Remember to wear your VIP card.
โอเค เรารอครับ อย่าให้ยามเห็น ปึ๊บปึ๊บ โดดข้ามไป อึ๊บ Open the door เราใช้วิชาครับ วิชา นี่เขาเป็นหลักการครับ หลักการ หลักการ มานี่ดิ เปลี่ยนเป็นชุดสูทซันต้าครับ จากนั้นให้ลากดักบอดี้มานี่ครับ money ดิแก เปิดประตูเข้าไป ใส่ศพเข้าไป ผมจะเล่นแบบ professional แล้วนะ อาจจะไม่ขำนะครับ ผมก็ขอประทานโทษทีนะ แต่ถ้าทุกคนดูแล้วคุณอาจจะเอาไปเล่น เพื่อความสะใจก็เป็นได้นะฮะ เก็บซอสเสร็จ เก็บให้เรียบร้อย ทุกอย่างมันจะไม่ง่ายเหมือนครั้งก่อนนะครับ ถึงเปลี่ยนเป็นชุดยาม ขอหน่อย โอเค please thank you โอเค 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 จากนั้นไปเดินมาตรงนี้ครับผม โอ้ ตกใจหมดเลย โอ้ ไม่มีอะไรครับยาม มันยังไม่มาครับ ตอนนี้มันอยู่ในห้องส่งอยู่ เรารอครับ ฟังจากเสียงเอาแล้วกัน นะครับ 5 4 3 2 1 มันมาแล้วครับ อ๋อยังไม่มา สวัสดีชุดแดง โอ้แหลกอะไรเนี่ย เกิดอาการแหลกครับแต่ก็ช่างมัน ถึงแม้จะแหลกนะ โอ้มันมาแล้ว เอาละต่อไป ฉีดใช้ไฟเบอร์ Open the door เฮ้ย จื้อ ตาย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 ครับ พอมันตายแล้วใช่ไหมครับให้ทุกท่าน รีบดัก body มันมานี่ก่อนครับ ก่อนที่จะมีคนเห็น drop ครับแล้วจากนั้นก็เปลี่ยนชุด เป็นสูทบริการ ปุ๊บ เรียบร้อยปุ๊บ Open the door ลงไปชั้นล่างครับ โอ้แหละครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับโอ้ขออภัยครับที่มานะครับเพราะเมื่อกี้ไปปิดสกายนิดนึง อย่าเดินให้ยามเห็นบ่อยๆนะครับเพราะว่ามัน จะแหลกทำไมมันแหลกจังวะ โหแหลกแหลกเกินละแหลกเกินละหวังว่าคงจะไม่แหลกแล้วล่ะนะโอเคไม่แหลกแล้วครับ มาไปกันต่อครับ อย่าให้ยามเห็นมากบอกแล้วไปให้เร็วที่สุดครับ วิ่ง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  ปุ๊บใส่ไอ้เนาะใส่ยาปลุกเซ็กเข้าไปครับปุ๊บจากนั้นเพ่น เราดูเหตุการณ์ครับเราดูเหตุการณ์ ตรงนี้ เรารอดูครับรออย่างเดียวเลยตอนนี้ จะลงไปเล่นน้ำด้วยก็ใช่ที่เฮ้ยช่วงนี้ก็ส่องสาวๆดีจ้า โอ้โห ดูนม ไปชักเป้าก่อนได้ไหม วิไอ้ดำวิฉันชอบผิวดำๆนะ ดำๆนะครับ มา ไม่รู้ เลย เดินไปเดินมาทีไรเดี๋ยวมันจะตบหน้ากันครับดูนะ เฮ้ย ขอตัวกูเฮ้ยผู้หญิงบอกเฮ้ยมาเย็ดกับฉันเถอะนะไม่เอา อะไรวะชวนเย็ดก็ไม่เย็ด เย็ดกับพี่ไหมน้อง เกิด เฮ้ยผมว่าเริ่มท่าไม่ดีแล้วล่ะ
They're so tough. Bunch of wusses.
อย่าให้ยามเห็นนะ
Kick their
แอบซุ่มดูใกล้ๆผมว่ามันถ้าแปลกๆนะนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาละตอนนี้ยาปลุกเซ็กที่เรานี่มันจะมีให้แล้วครับ เรารอดูเดี๋ยว เอาละครับดู กินสิวะ กิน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 เลย กินแล้วกินแล้วครับ เดี๋ยวมันจะเงียบทันทีครับ มันจะเงียบแล้วครับ มันเริ่มเงียบแล้ว เงียบแล้วไง เอ้ย เอาฉันอีกว่ามานะ นี่ไงผู้หญิงคนเดิมครับ เอาฉันไหม เอาดิ ปาปาปา เอาแล้วไง ไปละไปละ คุยโดเลยเลย เฮ้ย ส่องคุยมัน คุยมึงโดเลยใช่ไหม โอ้โห กล้าม เอามองเหี้ยเลย ไม่มีอะไรครับ เราเดินตามมันไปครับ ไอ้แก่นั้นพาไปนะมึงมองเหี้ยอะไรเนี่ย ไปต่อ ไปต่อ เรารอให้มันเสร็จแล้วเดี๋ยวก็รอมันไป อีกแล้วมองอีกแล้ว ไม่เอา นั่นแหละ มันเข้าไปในห้องแล้ว เฮ้ย ระวังผู้หญิงนั้นให้ดีครับ ไอ้นั่นคือสายลับคนที่3ที่มันจะมาฆ่าเรา มันเข้าเมียมาละ มา นี่ไง นี่ไง คิดจะทำอะไร คิดจะทำอะไร รู้ทันหรอกนะ นี่ชอบมองเนี่ย ไอ้ยามเนี่ย พวกเดียวกัน เฮ้ย แอบดูดิ เฮ้ย จิ๊บจิ๊บ มันยังไม่ทำอะไรกัน รอครับ รอ เฮ้ย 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 อุ้ย หืม อือหือ อือหือ เรารอไป โอเค มันเสร็จแล้ว อุ้ยอุ้ย ยามาละ ทีนี้มันจะเลยลงมาสูบบุหรี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราตามมันไป นี่ไง เฮ้ย มองอีกแล้ว เฮ้ย มองอีกแล้ว <laughs> ไอ้นี่นี่ ไปเสพสุขมาแล้วยังใจนี่อีก โห เมื่อกี้เห็นท่าเด็ดมาก เด็ดโคตรโคตร เฮ้ย เอาละ เอาละ ค่อยๆย่องตามมันไปครับ เราจะเอา Silent Assassin รอบนี้ Come on ลงไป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  นี่ไงนี่ไง สูบบุหรี่เหรอ bye bye เอือตายซะ ต่อไป เป้าหมายต่อไปปุ๊บ หรือเชนสตูดิโอครับ มีวิธีอยู่ เราจะเตรียมไส้กรอกที่ไปขโมยหมามา โอ้โห เมื่อกี้เห็นอะไรบางอย่าง ท่าเยอะมาก อุ้ย โทษทีนะน้อง ไม่ได้กินพี่หรอก เสียใจด้วยนะ ทอล์กกับ photographer ก่อน Hello guy
Hey, these babes will do.
โอ้โห เสียง โอ้ hello please don't kill me จะมีไก่ยืน2ตัวอยู่ครับ แล้วก็ โอเค thank you เชิญ เราจะเจอลิฟต์ครับ ปุ๊บ ลิฟต์ขึ้นไป ชั้น สตูดิโอ floor call elevator ปุ๊บ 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 open ไป สตูดิโอครับ มีทางเลือกให้หนีจะไปเฮลิคอปเตอร์ หรือจะลงไปที่เรือเหมือนเดิม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไปเฮลิคอปเตอร์ดีกว่าเนอะ เตรียมไส้กรอกยัดไส้หมาไป เราจะไม่เจอหมาบล็อกๆนะครับ อ๋อ มึงอยู่นั่นใช่ไหม เราต้องไปเอาวิดีโอเทปด้วยที่ปัญหาอยู่ตรงนี้ ชิบหายเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ทำแล้วเว้ย เฮ้ยหมามาหมามาหมามา พิว ป่ะป่ะ ชิบหายแล้ว มึง ร้องเหี้ยอะไรฮะ ร้อง เกือบไปครับ เฮ้ยไอหมาเวน ช่วยไม่ได้แล้ว มึงเก็บปืนเลย ตอนนี้เราฆ่าคนที่สองแล้วต่อไปคือไปการเอาวิดีโอเทปครับ ท่านเจ้าน่าอยู่กับเวย โอเค guys เราไปเอาเทปกันอยู่ครับ รู้สึกจะอยู่ชั้นหนึ่งมั้ง ผมจะไม่ผิดนะ ไอหมาส้นตีนแม่งกวนเฮี้ยเฮี้ยอะไรเนี่ย เราลืมโยนไส้กรอกให้มันครับ ช่างมันไม่ต้องใช้ละไส้กรอก ถึงละ ทำเนียนเหมือนเรียนมา เอาละต่อไปไปเอาวิดีโอเทปครับ โอ้โห ที่เดิมนี่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อาจจะไม่มันนะครับคลิปนี้แต่คลิปนี้ ให้ดูว่าภารกิจมันเล่นยังไงนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันก็โอเคดีนะ ว่าเปล่า คลิปไม่หาพาเพื่อนเครียด โอ้โหที่เดิมนี่ว่ะ ที่เดิมนี่ว่ะ เราจะต้องไป staff ครับ staff รู้สึกว่าจะอยู่ชั้นบนนะรู้สึกวิดีโอเทปของเรา โอ้โหใส่จะไปเฮลิคอปเตอร์หน่อยนึง แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องมากเดี๋ยวจะ เชี่ยน่ารำคาญอ่ะตายซะมึง เอาวิดีโอเทปกูมานี่ เรียบร้อยครับ กลับบ้านเรารักเราอยู่ เอาเฮ้ยอย่าบอกนะยังไม่ได้เอามา ไปเอามาก่อน โอเคเอามาแล้ว bye bye กลับบ้านครับภารกิจเราก็จะจบแล้วครับเพียงแค่ขึ้นเหลือเท่านั้น โอเค thank you ไปเพียครับ ปึ๊บ ไอ้ยะ ภารกิจได้เสร็จแล้วครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมภารกิจหัวโล้นโลกแรกของเราจนจบนะครับ เอาล่ะ ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ก็กดแชร์หรือไม่ก็กด Subscribe หรือกดไลค์อะไรก็ได้นะครับ ขอให้ทุกท่านกดสักปุ่มหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดี